ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luminaryrealm นะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายเพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ และ เพื่อพัฒนาตนเองนะคะ ใน ช่องนี้ก็มีความตั้งใจนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆพัฒนาและเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะคะ คอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขอให้ไพ่ Tarot ช่วยทำนายนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล บ้างนะคะ โอเค ขออนุญาตหยิบไพ่นะคะ อีก9ใบ สำหรับชาวราศีตุล แทนทุกท่านเลยนะคะ ว้าว โอเค ทุกคนอาจจะแบบว้าวอะไร <laughs> โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ โอเค ถ้าคุณผู้หญิงที่เข้ามาดู ช่วงที่ผ่านมาคือคุณสวยและรวยมาก นะคะ บางพลังงานอาจจะโสด แต่คุณสวยและรวยมากนะคะ แต่คุณค่อนข้างเก็บตัวอยู่พอสมควร คุณ ไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ ดูสิคุณหน้าไพ่คุณคุยกับ นกอะค่ะ นะคะ อาจจะหมายถึงว่าคุณสื่อสารไม่ค่อยเก่งเนาะในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ พลังงานของคุณค่อนข้าง เหมือนอึดอัดอะค่ะ ในความคิดของคุณคุณอึดอัดนะ แบบ เหมือนถูกปิดตาค่ะ ไม่รู้จะ สื่อสารไปยังไงดีเนาะ แล้วจริงๆแล้วตัวตนของคุณอะค่ะ คุณทำงานเยอะนะ แล้วคุณก็คาดหวังด้วยว่า งานมันจะออกมาดี นะคะ การวางแผนการเจรจาค่ะ ในช่วงเดือนนี้ จะสนับสนุน หรือว่าการออกไปเจรจากับคนนะคะ จะสนับสนุนให้คุณ อยู่ในจุดที่ ดีนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่อาจจะเกิดความวุ่นวายในเกี่ยวกับเรื่องการงานได้มากพอสมควรนะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะมัวแต่โฟกัสกับเรื่องที่มัน เป็นปัญหาค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันมีเรื่องดีๆ นะคะ อยู่หลังคุณอะแต่คุณแบบ มัวแต่โฟกัสกับเบื้องหน้ากับปัญหาค่ะ อาจจะ อยากให้คุณปรับ mindset สักนิดหนึ่งนะคะ ลึกๆอะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณเป็นผู้ให้นะ คุณมีพลังงานความเป็นผู้ให้อยู่นะคะ ในจิตใต้สำนึกของคุณ นะคะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะเป็นแนวว่าคุณอาจจะต้อง คุณเป็นคนช่างเลือกอะ ชั่งน้ำหนักเยอะเหมือนกัน กว่าจะให้อะไรกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่า เป็นช่วงที่คุณอาจจะนึกถึงเรื่องการทำบุญ นะคะ หรือว่าการเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อเพื่อคนอื่นนะคะ ในเรื่องของ ปัญหาที่คุณอาจจะเจอมันอาจจะเป็นปัญหา ที่ ยุ่งพอตัวเลยนะคะ เห็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องที่ทำงานซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าการ หาสิ่งใหม่ทำเพิ่มอะค่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะว่าจะช่วยคลี่คลายปัญหา นะคะ หรือว่าการมี partner หุ้นส่วนเนี่ยอาจจะช่วยคลี่คลายปัญหา ของคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ใช่ในพลังงานภาพรวมนะคะ แนวโน้มคือคุณอาจจะเจอ partner หุ้นส่วนที่ดีที่เข้าใจคุณนะคะ มาช่วยเหลือคุณได้เหมือนกัน งั้นโฟกัสเรื่องงานกันต่อเลยทีเดียว คุณตัวตนของคุณนะคะ คุณทำงานหนัก มากเลยอะแล้วคุณก็คาดหวังด้วย ว่างานมันจะประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งในเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่า เรื่องงานอาจจะวุ่นวายนะคะ เพราะความเห็นของคนในทีม นะคะ ไม่ตรงกัน คุณก็อึดอัด นะคะ แต่ว่า ลึกๆแล้วคุณก็ยอมเขาเหมือนกัน <laughs> ยอมเพื่อนร่วมงาน ยอม partner ยอมหุ้นส่วนนะคะ แต่ถามว่าคุณจะได้หุ้นส่วนที่ดีไหม คุณจะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าหุ้นส่วนที่เข้าใจคุณและดีนะคะ คอยเข้ามา support คุณในแง่ของความคิด นะคะ ก็อยากให้คุณ รับพลังงานดีๆนะคะ ว่าคุณจะได้เจอกับ partner หรือหุ้นส่วนที่เข้ามา support คุณเรื่องงาน ทีนี้เราขอคำแนะนำจากไพ่ยานโลกนิดหนึ่งนะคะ ว่าแนวโน้มในเรื่องงานของคน ราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ ไพ่ยานโลกช่วย บอกกับคนราศีตุลด้วยว่าแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือควรจะ ทำตัวอย่างไร โอเค ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แนวโน้มเป็นไปในทางที่ happy นะคะ มี ทิศทางไปในทางที่ดีเลย เหมือนเป็นช่วงนี้เป็นนาทีทองสำหรับคุณเลยนะ ที่คุณจะ อดทนต่อสู้เพื่อการทำ หน้าที่การงานของคุณนะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วขอให้คุณทำ คุณงามความดีของคุณน่ะจะถูก เป็นที่ประจักษ์ ในที่ทำงานนะคะ เหมือนจะมีคุณมีขอโทษค่ะเหมือนจะมีคนเนี่ยเห็นคุณค่าของคุณนะคะมากขึ้น ในการทำงานเนาะ ก็อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำต่อไปนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ แล้วคุณจะ พบกับ มองเห็นเป็นชื่อเสียงนะคะที่ดีขึ้นนะในหน้าที่การงานเนาะ โอเค ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง โอเค เห็นไพ่สรุปแนวโน้มแล้วก็ ชัดเจนนะคะ อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจอะแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจคุณด้วยเนาะสำหรับ จุดที่เป็นอดีตนะคะคุณ โฟกัสไปที่คนโสดก่อนดีกว่า นะคะ ก็ คุณสวยรวยโสดอะอย่างที่บอกเนาะ คุณหล่อรวยโสดก็ได้เหมือนกัน นะคะ ในอดีตนะคะ หรือสำหรับผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะ คุณอาจจะพบผู้หญิงที่ มีคุณสมบัติแบบว่า สวยรวยโสดอย่างที่บอกนะคะ ที่ผ่านมาแต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอะเนาะ คุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับ ความรู้สึกในอดีต นะคะ บางคนบางพลังงานอาจจะโฟกัสแต่เรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักในอดีตนะคะจนลืมมองว่าอาจจะมี สิ่งดีๆ ที่รอคุณอยู่แต่ว่าพลังงานของคุณในเรื่องของความคิดนะคะคุณค่อนข้างอึดอัด เนาะ แล้วก็ คุณอาจจะ เซ็งๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักคุณไม่อยากพบเจอกับ การทะเลาะเบาะแว้งนะคะสำหรับคนโสด แต่ว่าจริงๆแล้วอะลึกๆอะ สัญชาตญาณของคุณอะคุณเป็นผู้ให้นะ แต่ว่าคุณให้ด้วยเหตุผล นะคะใครที่ทำดีกับคุณน่ารักกับคุณคุณก็จะ ดีตอบ นะคะ แต่ก็จริงๆนะมีเกณฑ์ที่จะได้พบ ความรักดีๆอะค่ะ แนวโน้มเลยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักดีๆที่เป็นคนที่เข้าใจคุณ นะคะจะคอยจะมาเหมือนเป็นน้ำชโลมหัวใจให้กับคุณนะคะทีนี้ขอดู แนวโน้มสำหรับคน โสดชาวราศีตุลสักนิดหนึ่งว่าไพ่ฮานาโลอยากจะบอกอะไร นะคะขอดูแนวโน้มในเดือนกรกฎาคมหน่อยค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ โอเค โอเค ไพ่ใบนี้อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง โอเค สำหรับใน เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อย่างที่บอกแหละ มันขึ้นมาตั้งแต่พลังงานไพ่ Tarot แหละ มันเป็นลักษณะของเนื้อคู่เหมือนกันนะคะ มันอาจจะแบบเป็นโชคชะตาที่ทำให้เจอกันนะคะ ตรงนี้คือมีคำว่าผีผลักอยู่ ก็เหมือนเป็นโชคชะตาที่จะผลักคุณพลังงานของจักรวาลนะคะ ผลักคุณให้เข้ามาเจอกับ คนที่เป็นคู่ ของคุณนะคะ ใครบางคนอาจจะเคยไปขอพรเอาไว้ว่าขอคู่บุญบารมีเนาะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่ว่าจะได้เจอ กับคนที่คุณถูกใจแล้วก็ เป็นคนที่คุณเคยขอเอาไว้อะค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปขอพรที่ไหนก็ตามแต่ไว้อะนะคะสำหรับคนโสดเนาะ เป็นพลังงานดีๆนะคะ อยากให้คุณรับไปสำหรับคนโสดค่ะ โอเค ถ้าพูดถึงในเรื่องของคนที่มีคู่บ้างเนาะความรัก มองว่า ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณแบบคุยอยู่คนเดียว หรือว่าพูดอยู่คนเดียว หรือว่าคุณเองก็นั่นแหละที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้คุณจะมีคู่ก็ตาม ช่วงนี้ช่วงเดือนกรกฎาคมอะค่ะ มันเป็นช่วงที่คุณแบบเหนื่อยและหนัก กับการงาน คุณอาจจะพบเจอ เรื่องราวภายนอก การเจรจาคนเยอะแล้วคุณก็เลยแบบกลับบ้านไปแล้วคุณหมดพลังแล้วคุณไม่อยากคุยอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณพูดทั้งวันแหละ นะคะ ก็ในเดือนนี้นะคะ อยากจะให้คุณนะคะ อย่าโฟกัสกับปัญหาในอดีตมาก แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูด นะคะ ระวังในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดด้วย เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้ มีเกณฑ์ว่าแบบ ก็อึดอัดอะไม่อยากพูด แต่ว่าแบบ คนเราอะนะคะแบบว่า พอคบกันนะคะ หรือว่าอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วอะค่ะ มันก็ต้องมีการสื่อสารกันเนาะ แต่ก็ให้ระวังนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการสื่อสาร อาจจะแนะนำว่าให้ออกไปทำอะไรใหม่ๆ ร่วมกันเดินทาง ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปร่วมกันนะคะ ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็ ลึกๆแล้วอะค่ะ ก็ คุณก็ ยังมีการให้ความรักกันและกันนะคะ แนวโน้มจริงๆอ่ะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะกลับมาเข้าใจกัน แต่ก็ให้ระวังเรื่อง ปากเสียงสักนิดหนึ่ง ทีนี้เราขอคำแนะนำจากไพ่ Tarot ค่ะ ว่าแนวโน้มของคนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไร โอเค จริงๆแล้วนะคะ มันน่าเป็นเรื่องในอดีตแหละที่ ฉุดรั้งคุณไว้นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ ในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะ แต่ว่า มันเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ว่าให้คุณสองคนกลับมาคุยกัน แต่ว่าคุณต้อง อย่ายึดติดกับอดีตนะคะ เนาะ อะไรที่เป็นเรื่องที่มันเคลียร์ไปแล้วจบไปแล้วก็ขอให้มันอยู่ในแค่เพียงในอดีตนะคะ แล้วคุณทั้งคู่นะคะ จะหลุดพ้นแล้ว มีความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีตุลนะคะ ยังไงก็ถ้า มีคำแนะนำนะคะ ข้อติชมใดๆก็สามารถทิ้งคอมเมนต์น่ารักๆไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากปรึกษาปัญหา ผ่านไพ่ Tarot และไพ่ออราเคิลก็ แบบส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามคอนแทคที่จะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ เป็นเพื่อนกัน ใน Channel นี้นะคะ เพื่อการพัฒนา เรียนรู้และต่อยอดไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ